สวัสดีครับ มื้อนี้เฮามาจัดเมนูแซ่บๆ จวดๆ กันนะครับ คิดอยากนะครับ ตำปูม้ากุ้งสดนะครับ ตำเหลานะครับผม มาก่อนอื่นใส่กระเทียมแล้วก็พริกซอยไปนะครับ พริกสดผมใส่พริกแดงจินดานะครับ ก็ตำให้มันละเอียดหยาบๆ นะครับ ทำไมผมถึงซอย ผมอยากให้สี อยากให้พริกมันออกมาสวยๆ นะครับ บ่เป็นโคโลเคเลนะครับ ได้ที่แล้วผมก็จะใส่พริกป่นไปอีกนะครับ พริกป่นขั่วเองนะ หอมๆ เผ็ดๆ นะครับ น้ำปลาร้าสัก 2 ทัพพีครับ น้ำมะขามเปียกสัก 2 ช้อนโต๊ะครับผม แล้วก็บักเขือเทศครับ ตามไป น้ำตาลปี๊บนะครับ หรือว่าน้ำตาลมะพร้าวก็ใส่ได้นะครับ ใส่ไปครับ โคเลจักหน่อย ตามด้วยมะนาวนะครับ เทิงมะนาวบีบเทิงบ่บีบใส่ไปครับ เผื่อเวลาขาดหยังเฮาก็ขาดเปรี้ยว บ่พอใจเฮาก็บีบเพิ่มได้นะครับ ตามด้วยผงนัวครับ อ้าว โคเลไปหน่อยหนึ่งครับ ใส่มะเขือเทศสีต่างๆ ครับ แต่งสีให้สวยงามน่ากินนะครับผม นี่ครับ ขาดหยังกะ อ้าว น้ำปลาร้าครับ ขาดน้ำปลาร้า อ้าว น้ำมะขามเปียกครับ น้ำตาลหน่อยหนึ่งครับ โอเคครับ ซิมได้ที่แล้วกะใส่ปูม้าของเฮาลงไป ตามด้วยกุ้งสดนะครับ แล้วก็ก้ามปูผมเอาไปต้มนะครับ แล้วก็เอามาแกะใส่นะครับ เพราะว่าอยากให้มันกินได้เต็มหน่วยเต็มคำ เพราะว่าคันดิบๆ มันก็กินยากแม่นบ่ครับ เอา ได้ที่แล้วโคเลครับ เป็นไงครับ สีสันนี่จวดมาแล้วครับ หอมห่วยๆ นี่ ว้าว กับน้ำลำไยเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ คักตะนาย เสิร์ฟครับบาดนี่ อื้อหือ สีสันจวดจาดขนาดครับ รับรองว่าแซ่บแน่นอนครับ ไปทำกินเบิ่งครับ สูตรนี้บ่ผิดหวังแน่นอนครับ อื้อหือ น้ำนี่แดง สีสันนี่ได้นะครับ หน้าตา โอ๊ยโอ๊ย น้ำลายสอครับผม ไปจัดครับ